สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เรามาอยู่ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะเมื่อวันจันทร์เนาะเราได้สอบเก็บคะแนนกันไปแล้วนะคะ คะแนนเต็ม 10 คะแนนนะคะสุผ่านนะคะผ่าน 5 ใครที่ไม่ผ่านเดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกเนาะว่าจะมีวิธีการดำเนินการเพื่อเพิ่มคะแนนอย่างไร ส่วนใครที่ได้ตั้งแต่ 5 ขึ้นไปแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องหาวิธีเพิ่มคะแนนเนาะส่วนคนที่จะเพิ่มคะแนนนะคะ เพิ่มคะแนน แล้วก็จะได้ 5 คะแนนนะคะ จะได้แค่ผ่านนะคะ เดี๋ยววิธีการอาจารย์จะบอกอีกทีนึงเนาะในครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนกันในบทที่ 1 แล้วบทที่1เนี่ยมาเป็นเรื่องของสถิติศาสตร์นะคะ การเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลนะคะ การจำแนกข้อมูลมีอะไรอีก มีการตัวอย่างนะคะ มีแบบฝึกหัด มีคำสำคัญในสถิติศาสตร์นะคะ ประเภทของข้อมูล เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราเรียนกันจนจบบทที่ 1 ไปแล้วนะคะ และเราก็สอบย่อยไปแล้ว ทีนี้เรามาดูบทที่ 2 ค่ะ หยิบหนังสือขึ้นมาเลย หนูดูบทที่ 2 นะคะ บทที่ 2 ในหน้าที่ 35 ค่ะ เปิดไปหน้าที่ 35 นะคะ บทที่ 2 นะคะ มันจะเป็นเรื่องที่ว่าด้วยการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ ซึ่งจะมีทั้งหมด 2 หัวข้อใหญ่ ๆ นะคะ ก็คือการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยตารางความถี่นะคะ อีกหัวข้อหนึ่งจะเป็นการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภาพ มันจะมี 2 อย่างคือด้วยตารางความถี่นะคะ กับด้วยแผนภาพ ซึ่งจุดมุ่งหมายนะคะ มันก็จะมีแค่ข้อเดียวเลย ก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องสามารถวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยด้วยตารางความถี่และก็แผนภาพ แผนภาพก็คือพวกแผนภูมิ รูปภาพ แผนภูมิวงกลม แผนภูมิแท่งนะคะ พร้อมทั้งสามารถสรุปผลที่ได้จากการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางความถี่และแผนภาพแบบต่างๆนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลและนำเสนอข้อมูลเนาะมาดูค่ะ ดูหน้าต่อไป ความรู้ก่อนหน้า ความรู้ก่อนหน้าก็คือก่อนหน้านี้หนูจะต้องมีความรู้เรื่องของสถิติศาสตร์และข้อมูลนะคะ ก็คือบทก่อนนี้แล้วก็ระดับชั้นม.4 ม.5 ที่เราเคยได้เรียนไปแล้วเนาะนะคะเรามาดู หัวข้อที่ 2.1 นะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลและนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยตารางความถี่นะคะ อันนี้เป็นตารางความถี่ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เรามาดูก่อนเลย ข้อมูลเชิงคุณภาพเป็นข้อมูลอะไรลูก เป็นข้อมูลที่แสดงลักษณะประเภท สมบัติในเชิงคุณภาพและอื่น ๆ ที่มันทำไมไม่สามารถวัดค่าเป็นตัวเลขที่นำมาบวกมาลบหรือมาคูณมาหารกันได้นะคะ เช่นถ้าเราพิจารณาตัวแปรคือเพศของผู้ใช้บริการในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ข้อมูลที่เป็นไปได้ก็คือเพศชายกับเพศหญิงนะคะ ถ้าโดยทั่วไปเนี่ยการเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพที่มีจำนวนมากเนี่ยมันอาจจะมีข้อมูลที่ซ้ำกันดังนั้นเลยต้องมีการจัดระเบียบของข้อมูลเพื่อจะง่ายนะคะเพื่อจะง่ายต่อการหาข้อสรุป หมายความว่ายังไงอย่างเช่นคุณครูให้หาเพศชายเพศหญิงของนักเรียนโรงเรียนหันคารารังสฤษดิ์มันก็เยอะใช่ไหมมันก็มีแค่ชายกับหญิงใช่ปะหาเพศทีนี้มันก็ซ้ำกันไปซ้ำกันมาชายชายชายหญิงหญิงหญิงอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ต้องมีการจัดระเบียบข้อมูลนะคะเพื่อที่มันจะง่ายในการหาข้อสรุปนะคะก่อนอื่นเรามาดูความหมายของ ความถี่ก่อนความถี่นะคะคือจำนวนครั้งของการเกิดข้อมูลข้อมูลหนึ่งและค่าของตัวแปรค่าหนึ่ง ง่ายๆเลยนะคะให้นึกถึงภาพวันที่เราเลือกตั้ง ประธานสภานักเรียนของเรานะคะเบอร์1นะคะเบอร์2นะคะมีเบอร์1กับเบอร์2พอเราเลือกมาปุ๊บเบอร์1 1คะแนนเราก็ไปขีดเบอร์2เราก็ไปขีดตรงช่องเบอร์2เบอร์1เราก็ไปขีดเบอร์2เราก็ไปขีดอย่างเงี้ยมันคือความถี่นะคะอันนี้เขาเรียกว่าความถี่ฐานนิยมฐานนิยมคืออะไร ฐานนิยมคือข้อมูลที่มีจำนวนครั้งของการเกิดซ้ำกันมากที่สุดหรือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดที่มากกว่า1ฐานนิยมพูดง่ายๆเลยนิยมคำว่านิยมก็คือต้องชอบมากๆใช่ไหมอันไหนที่มันมีความถี่มากที่สุดอันไหนที่เขานิยมมากที่สุดอันนั้นก็คือฐานนิยมนะคะ แล้วเขายังบอกอีกว่า ข้อมูลบางชุดอาจจะไม่มีฐานนิยมเช่น ถ้ามีความถี่เท่ากันหมดก็ไม่มีฐานนิยมนะคะข้อมูลบางชุดอาจจะมีฐานนิยมมากกว่า1ค่าก็ได้นะคะ หมายความว่ายังไงอย่างเช่นเลือกเบอร์ประธานนักเรียนอะมีเบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3เบอร์1กับเบอร์2อะคือ50 5แล้วก็50ส่วนเบอร์3มันคือ30เพราะฉะนั้นฐานนิยมก็คือเบอร์1กับเบอร์2ถูกปะฐานนิยมคือเบอร์1กับเบอร์2แต่นะคะแต่ในหนังสือเล่มนี้นะคะเขาบอกว่าในที่นี้เราจะพิจารณาเฉพาะข้อมูลที่มีฐานนิยมแค่ ฐานเดียวนะคะเราเอาแค่ฐานเดียวก่อน มาดูตัวอย่างที่1นะคะตัวอย่าง1เขาบอกว่าโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งได้สำรวจหมู่เลือดในระบบ ABO นะคะของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้โรงพยาบาลจำนวนกี่คน30คนนะคะได้ผลดังตารางคนแรกเป็น A คนที่2เป็น B คนที่3เป็น O นะคะไล่มาเรื่อยๆเลยจนถึงครบคนที่30นะคะ จงหาความถี่ของเลือดแต่ละหมู่ นะคะแล้วก็ฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้วิธีทำ จากข้อมูลที่กำหนดให้เราก็จะได้ว่าหมู่ A เลือดหมู่ A มีความถี่เป็น5ก็คือเนี่ย1ก่อนนะ เลือดหมู่ A มีความถี่เป็น5นะคะก็นี่ไง ความถี่เนี่ย1 2 3 4 5 นี่คือเลือดหมู่ A AB มีความถี่เป็น 4 1 2 3 4 B มีความถี่เป็น 8 1 2 3 4 5 6 7 8 อย่างเงี้ยนะคะ แล้วหมู่ O เลือดหมู่ O เนี่ยมีความถี่เป็น 13 ทีนี้ฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คืออะไร คือเลือดหมู่ O เพราะว่ามีความถี่สูงที่สุด นี่ไงคือการหาค่าความถี่แล้วก็ฐานนิยมนะคะ มาดูตัวอย่างที่2บ้าง ตัวอย่างที่2เริ่มแบบมีข้อมูลเยอะขึ้นแล้วนะคะ เขาบอกว่าบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยได้เก็บรวบรวมข้อมูล กีฬาที่พนักงานชอบเล่นมากที่สุด โดยสำรวจ จากพนักงานฝ่ายผลิตและฝ่ายขายจำนวน 60 คน ได้ข้อมูลดังนี้ ฝ่ายผลิต ใช่ไหมคะ ฝ่ายผลิตก็เป็นแบบนี้ ชอบแบดชอบฟุตบอลชอบอะไรเขาก็สำรวจไป ฝ่ายขายชอบปิงปองปิงปองวิ่งอะไรก็สรุปไปนะคะ พอเราได้ข้อมูลมาแล้ว เขาก็ถามว่า จงพิจารณาว่าถ้าบริษัทต้องจัดการแข่งขันกีฬา เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานฝ่ายผลิต บริษัทควรจัดการแข่งขันกีฬาชนิดใด ข้อ 2 เขาบอกว่าถ้าบริษัทต้องการจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างพนักงานฝ่ายขาย บริษัทควรจัดกีฬาประเภทใด แล้วข้อที่ 3 เขาถามว่าถ้าบริษัทต้องการจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างพนักงานที่สำรวจทั้งหมด บริษัทควรจัดการแข่งขันชนิดใด ข้อแรกก่อนเลยเรามาดูข้อแรก ข้อแรกเราก็ต้องพิจารณาว่าข้อมูล กีฬาที่พนักงานฝ่ายผลิตชอบเล่นมากที่สุดเราก็จะเห็นว่าวิ่งมีความถี่เป็น 8 ฟุตบอลมีความถี่เป็น 6 ปิงปองมีความถี่เป็น 10 แบดมินตันมีความถี่เป็น 12 เพราะฉะนั้นฝ่ายผลิตชอบอะไรมากที่สุดชอบแบดเพราะฉะนั้นเราก็จัดอะไรให้เราควรจัดแบดให้ฝ่ายผลิตนะคะแบดมินตันให้ฝ่ายผลิต ส่วนข้อที่ 2 เขาถามว่าจะจัดให้ฝ่ายขายใช่ไหมเราก็รู้ว่าฝ่ายขายชอบอะไรเอาวิ่งชอบปิงปองชอบแสดงว่าชอบอะไรมากที่สุดเลยชอบปิงปองนะคะชอบปิงปองเพราะฉะนั้นควรจัดปิงปองให้นะคะและเราก็เอาข้อมูล ข้อที่ 3 เอาข้อมูลของทั้ง2ฝ่ายเนี่ยมารวมกันเราก็จะเห็นว่าชอบอะไรมากที่สุดชอบปิงปองนะคะเพราะฉะนั้นฐานนิยมของทั้งหมดเนี่ยชอบเล่นมากที่สุดคือปิงปองดังนั้นพนักงานควรจัดปิงปองนะคะการแข่งขันปิงปองให้พนักงานทั้งหมดที่สำรวจมานะคะเห็นไหมการสำรวจนะคะการนำข้อมูลไปใช้เนี่ยมันก็จะ มีทั้ง หลากหลายใช่ไหมมีหลากหลายในการทำแล้วก็มีการนำเสนอแล้วก็มีการนำไปใช้เนี่ยเยอะมากอ่ะทีนี้เรามาดูซิ นะคะข้อมูลเชิงคุณภาพควรมีการนำเสนอโดยจัดเป็นหมวดหมู่ให้มีความสัมพันธ์คือมันควรจะแบบนำเสนอให้มันดีกว่านี้ให้มันเป็นระเบียบกว่านี้ให้มันดูง่ายกว่านี้เนาะเขาก็เลยนะคะจะมีการ เพื่อให้สามารถอ่านนะคะและแปลความหมายของข้อมูลเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นเนี่ยเราจะเรียกการนำเสนอข้อมูลโดยการแสดงความถี่ในรูปของตารางหรือแผนภาพเราจะได้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะคะเรียกว่าการแจกแจงความถี่ ในหัวข้อ 2.1.2 การนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยตารางความถี่ นะคะตารางความถี่มันจะมี2อย่างก็คือตารางความถี่จำแนกทางเดียวกับตารางความถี่จำแนก2ทางหนูมาดูตารางความถี่จำแนกทางเดียวก่อน หมู่เลือดจำได้ไหมลูกหมู่เลือดเมื่อสักครู่นี้นะคะเมื่อกี้นี้เรานำเสนอเป็นแบบ เนื้อหาเป็นตัวหนังสืออ่ะเป็นตัวอักษรอ่ะแต่ว่าพอเรามาเป็นตารางเป็นไง ตารางที่1ตารางที่2ดูง่ายไหมนี่ไง A มี5 B มี8 AB มีเท่านี้ O มีเท่านี้รวมมีเท่านี้ง่ายไหมลูกมันง่ายกว่ากันนะคะมันง่ายกว่ากันเราสามารถเขียนได้เป็นตารางเราจะเห็นได้ว่าการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางเนี่ยทำให้เห็นความถี่ของข้อมูลได้ชัดเจนกว่านะคะแล้วก็ นอกจากนี้เราเปรียบเทียบมีวิธีการเปรียบเทียบข้อมูลอีกโดยใช้ความถี่สัมพัทธ์ความถี่สัมพัทธ์คืออะไรดูนะความถี่สัมพัทธ์ก็คือสัดส่วนของความถี่ของแต่ละข้อมูลเทียบกับผลรวมของความถี่ทั้งหมดสัดส่วนก็คือเขียนเป็นเศษส่วนนั่นแหละลูกเป็นสัดส่วนนะคะลองมาดูหน้าที่42สิ เขาบอกว่าความถี่สัมพัทธ์เขียนอยู่ในรูป สัดส่วนอย่างนี้นะความถี่สัมพัทธ์ในรูปสัดส่วนนะคะก็คือความถี่หารด้วยความถี่ทั้งหมด ถ้าเขียนในรูปร้อยละหนูก็ใช้ตัวเดิมเลยความถี่หารด้วยความถี่ทั้งหมดแค่เพิ่มอะไรไปคูณ100เข้าไปมันเป็นการหาความถี่สะสมความถี่สัมพัทธ์แบบร้อยละในรูปร้อยละนะคะดูตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3เขาบอกว่า จากข้อมูลที่เราทำสำรวจไอ้กลุ่มเลือดนั้นเลย เลือดหมู่ A เราได้เท่านี้เลือดหมู่ B ได้เท่านี้นะคะเลือด A B เท่านี้ O เท่านี้รวมเท่านี้นะคะสัดส่วนก็คือเอาความถี่ส่วนด้วยทั้งหมด ความถี่อันนี้คือ5นะคะส่วนด้วยทั้งหมดคือ30ทำแบบนี้ได้สัดส่วนออกมานะคะ อันนี้ได้สัดส่วนได้สัดส่วนได้สัดส่วนอยากได้ร้อยละให้เอาอะไรไปคูณ100ไปคูณนะคะก็จะได้ค่าคำตอบออกมาเป็นไง ง่ายไหมนะคะ สัดส่วนนะคะความถี่สัมพัทธ์แบบสัดส่วนความถี่สัมพัทธ์แบบร้อยละเนาะโอเคนะคะดูตัวอย่างที่4สิ ตัวอย่างที่4บอกว่าครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ห้อง1ได้สำรวจวันเกิดของนักเรียนในห้องจำนวน40คนว่ามีวันเกิดตรงกับวันใดในสัปดาห์ได้ข้อมูลดังนี้เลย เขาบอกว่าจงเขียนตารางความถี่พร้อมแสดงความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลชุดนี้และสรุปข้อมูล ที่ได้จากตารางเราลองมาดูซิเขาเขียนอย่างไรมาดูสิลูก วันจันทร์ มีความถี่เท่ากับ5ก็คือมีเกิดวันจันทร์5คนนะคะวันอังคารกี่คนลูก8 วันพุธ7พฤหัส1ศุกร์9เสาร์6อาทิตย์4นะคะรวมแล้วเท่าไหร่40เพราะเราสำรวจกี่คน40คนนะคะ ความถี่สัมพัทธ์มี2ช่องคือช่องสัดส่วนกับช่องร้อยละช่องสัดส่วนเกิดจากความถี่ส่วนด้วยทั้งหมด เราคือ40นะคะช่องความถี่ก็ดูของแต่ละช่องวันจันทร์คือ5ก็5ส่วน40วันอังคารคือ8ก็คือ8ส่วน40หาจนครบนะคะมันรวมกันจะเป็น1นะลูก ความถี่สัมพัทธ์รวมกันแล้วจะเป็น1นะคะร้อยละ แค่เอาอะไรคูณเข้าไปแค่เอา100คูณเข้าไปนะคะเอา100คูณเข้าไปรวมกันจะได้100นะคะจากตารางสรุปได้ยังไงอะ สรุปได้ว่า นักเรียนเกิดวันศุกร์มีจำนวนมากที่สุดรองมาคือวันอังคารและเกิดวันพฤหัสบดีมีจำนวนน้อยที่สุดนี่คือการสรุปจากตารางที่เรา ทำขึ้นมานะคะง่ายกว่าที่เราไปทำแบบตัวหนังสือเขียนไหม ง่ายกว่าเนาะง่ายกว่านะคะทีนี้คุณครูบอกว่าการสร้างตารางมันมี2แบบคือตารางความถี่จำแนกทางเดียวกับตารางความถี่จำแนก2ทาง มาดูตารางความถี่จำแนก2ทางคืออะไร คือ มันเป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปตารางซึ่งมีตัวแปรที่สนใจศึกษา2ตัวนะคะ2ทางก็มีตัวแปรที่สนใจศึกษา2ตัวโดยแสดงความถี่ของข้อมูลเชิงคุณภาพของแต่ละตัวแปรที่สนใจเนี่ยในรูปแบบตารางจำได้ไหมสนใจศึกษา2ตัวของเราคืออะไร แผนกเมื่อกี้นี้ไงคือฝ่ายผลิตกับฝ่ายขายนะคะกีฬาที่ชอบเล่นแล้วก็ใส่ นี่ไง ใส่ให้เรียบร้อยนะคะฝ่ายผลิตเราก็ใส่ความถี่ของมาฝ่ายขายใส่ความถี่ออกมานะคะแล้วหนูก็ใส่ ให้เรียบร้อยในตารางนะคะแล้วเราก็จะได้รวมออกมาทีนี้จากตารางเราสรุปอะไรได้บ้างเขาบอกว่า จากตารางสามารถสรุปได้ว่าพนักงานฝ่ายผลิตชอบเล่นกีฬาแบดมินตันมากที่สุด โดยคิดเป็นร้อยละร้อยละเอามาจากไหนนะคะร้อยละเอามาจากไหนก็คือ12แบดมินตันเดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวอาจารย์ทำให้เห็นใหม่ลบอันนี้ก่อน ฝ่ายผลิตนะดูแต่ละอันนะคะดูฝ่ายผลิตก่อนฝ่ายผลิตชอบเล่นอะไรมากที่สุดแบดมินตันเพราะว่ามันถี่เยอะสุดถูกไหมลูก12ส่วน36ก็คือเอา12ส่วนด้วยทั้งหมดทั้งหมดคือ36คูณด้วย100คือการหาความถี่สัมพัทธ์แบบอะไร แบบร้อยละนะคะส่วนฝ่ายขายชอบเล่นอะไรมากที่สุดปิงปองเพราะปิงปองถี่มากสุดใช่ไหมคะแล้วก็จะได้ออกมาทั้งสองแผนกเราก็มาดูชอบเล่นอะไรมากที่สุดคืออะไรลูก ปิงปองนี่นะคะดูตรงรวมทั้งสองแผนกดูตรงรวมก็จะได้ออกมาเห็นไหมคะจากข้างต้นเราจะเรียกความถี่8 6 10 12 6 6 8เนี่ย4เนี่ยไอความถี่ตรงเนี้ย แป๊บนึงค่ะ เนี่ย สักครู่เนี่ยอ่ะเนี่ยเราเรียกตรงเนี้ยเนี่ยนะคะว่าความถี่ร่วม เพราะความถี่เหล่านี้แสดงถึงจำนวนของพนักงานจากพนักงานทั้งหมด 60 คนที่ให้ข้อมูลลักษณะร่วมกันใช่ไหมคะ โอเค ทีนี้นะคะ วันนี้เราก็เรียนเรื่องความถี่กัน เรียบร้อยแล้วนะคะ สร้างตารางเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเปิดแบบฝึกหัด 2.1 ค่ะ แบบฝึกหัด 2.1 นะคะ แบบฝึกหัด 2.1 ให้ทำ ข้อ 1 กับข้อ 3 นะคะ ข้อ 1 ใหญ่กับข้อ 3 ใหญ่ นะคะทำข้อ 1 ใหญ่กับข้อ 3 ใหญ่นะ แบบฝึกหัด 2.1 เขียนวันที่ขีดเส้นใต้พร้อมส่งให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะ เดี๋ยวก็อาจารย์จะบอกวิธีเพิ่มคะแนนเนาะ มีปัญหาอะไรสามารถสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ